มารยาทในการอ่าน การอ่านออกเสียง และการอ่านจับใจความ ผู้อ่านจะต้องมีมารยาทที่เหมาะสมในการอ่าน การอ่านออกเสียงโดยมาเป็นการอ่านในที่ประชุม เช่น การอ่านในห้องเรียนซึ่งประกอบด้วยครูและเพื่อนนักเรียนด้วยกัน หรือในที่ประชุมและงานสังสรรค์ ซึ่งแตกต่างไปจากการอ่านจับใจความ ที่จำเป็นต้องอ่านในห้องเรียน ห้องสมุด หรือที่บ้าน เป็นการอ่านตามลำพัง ด้วยเหตุนี้ทำให้การอ่านมีประสิทธิภาพ ผู้อ่านจะต้องมีมารยาทควรปฏิบัติดังนี้ 1. ลุกขึ้นยืนจับหนังสือด้วยมือซ้าย และใช้นิ้วชี้ของมือขวาจับมุมหน้ากระดาษที่คั่นไว้ เพื่อเตรียมพร้อมที่จะอ่านในหน้าต่อไป 2. ไม่ควรอ่านเสียงเบาจนผู้ฟังไม่ได้ยิน หรือดังเกินไปจนเป็นเสียงตะโกน 3. เวลาไอหรือจามซึ่งเกิดขึ้นโดยกะทันหัน ต้องใช้มือป้องปาก และกล่าวคำขอโทษ 4. ควรแสดงอารมณ์ ความรู้สึกสีหน้า ท่าทางตามเรื่องที่อ่านได้อย่างเหมาะสม 5. ควรเลือกหนังสือที่สร้างสรรค์สังคมและมีคุณธรรม 6. ต้องอ่านให้ถูกต้อง คล่องแคล่ว มีน้ำเสียงสุภาพ จูงใจให้ผู้ฟังสนใจ ไม่เบื่อหน่าย
7. ปิดเสียงโทรศัพท์หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่อาจจะรบกวน 8. ไม่อ่านขณะเดินขวางทางหรือกีดขวางผู้อื่น 9. ปฏิบัติตามกฎระเบียบของสถานที่ เช่น ห้องสมุด โรงเรียน หรือร้านหนังสือ 10. ไม่อ่านออกเสียงรบกวนผู้อื่น โดยเฉพาะในห้องสมุดหรือสถานที่สาธารณะ 11. ไม่พับ ขีดเขียน หรือทำให้หนังสือเสียหาย 12. ใช้โทนเสียงที่เหมาะกับเนื้อหาและสถานการณ์ สรุปความรู้ การอ่านหนังสือเป็นการรับสารที่ผู้อ่านจะต้องมีมารยาทที่ดีงาม เหมาะสม และมีสมาธิ เพื่อช่วยทำให้ประสิทธิภาพในการอ่านยิ่งขึ้น โดยเฉพาะเรื่องการอ่านออกเสียง ผู้อ่านต้องคำนึงถึงมารยาทที่เกี่ยวข้องกับสังคมด้วย ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ